มาณปี 5เอ้ยไม่ใช่ปี5ปี6 62 63หรือไงเนี่ย ผม
ครับ
ได้ถ่ายคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง แล้วส่งไปให้กับทางรายการ ให้ดูว่า
ครับ
ในประเทศไทยผมคิดว่ามีแค่ ที่นี่ที่เดียว ที่
ครับ
มีป้ายรถเมล์ที่เป็นป้ายรถเมล์เนี่ย มีศาลพระภูมิไม่ใช่ศาลพระภูมิ มีศาลผี อยู่ข้างหลังป้าย
ครับ โอ้โฮ
ซึ่งผมถ่ายส่งไปให้ดูหลายปีแล้ว
กันใช่
ผมจำไม่ได้ว่าปีไหน
อ๋ออันนี้คือส่งไปเมื่อหลายปีก่อนนี่มันมีเรื่องราวไหมครับพี่
มี
อืม
แต่มันเป็น
นั่นแหละ
เรื่องราวที่แบบค่อนข้างที่จะ ผมสอบถามกับ จะเรียกไงดีอะ คนขายกระถางต้นไม้ แล้วก็คนขายต้นไม้ในระแวกที่ใกล้กับป้ายรถเมล์นี้ ซึ่งตอนนั้นน่ะที่มันเกิดเหตุเนี่ย ก็คือว่าถนนเส้นเนี้ยมันกำลัง ซ่อมบำรุง
ครับ
นะแล้วมันก็ทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมนี้
ครับ
แล้วก็ต้องมานั่งต้องเรียกว่าต้องให้ชาวบ้านเขามาตั้งศาล อันนี้ไว้ข้างหลังป้ายรถเมล์เพราะถ้ามาตั้งไว้ตรง
อืม ครับ
แรกเริ่มเดิมทีอ่ะ เอามาตั้ง ไว้ตรงกลางป้ายรถเมล์เลยนะ ซึ่งไอ้ป้ายรถเมล์เนี้ย
อ๋อครับ
เดิมทีมันไม่ได้มีการเทคอนกรีตไม่ได้มีการ ปูพื้นทางเดินแต่มันเป็นดินแบบดินลูกรัง
ครับ
แต่ศาลเนี่ย
ครับ
ผมจะเรียกไงดีอะ หลังคาศาลเนี่ย สูงแค่ประมาณ ไหล่ ก็คือสูงไม่เกิน
ครับ
1.50 เมตรอ่ะ
ครับ
พูดง่ายๆคือศาลเพียงตาแหละ
อืมครับ
แล้วก็จะมี เรียกว่าเครื่องเส้น
ครับ
แต่ส่วนมากเครื่องเส้นเนี่ยจะเป็น อาหารพวก อาหารหวานคาว
ครับ
แต่ตุ๊กตานางรำอะไรพวกนี้ไม่มี
ครับ
แต่มันแปลกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตมาหลายครั้งนะ ถ้า วันไหนผมผ่านศาลนี้นะตอนนั้นนะ
ครับ
ถ้าวันไหนผมผ่านศาลนี้นะ แล้วเห็นว่ามีเป็น ขนมชั้น
ครับ
เอามาเซ่นไหว้ แล้วมีการเอาธูปปักบนขนมชั้น ธูปดอกนั้น
ครับ
ไม่หมด มันจะหดลงมาจากปลายมาแค่ประมาณ ข้อนิ้วเดียว แล้วจะมีกลิ่นคาวมากเลยถ้าเข้าไปตรงนั้น
ครับ ครับ
แต่ขนมอย่างอื่นไม่มีกลิ่นคาวนะ ไม่ว่าจะเป็นบัวลอยไข่หวานถั่วเขียวต้มน้ำตาล ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนู่นนี่นะอะไรก็แล้วแต่ที่ปักธูปลงไปไม่มีกลิ่นคาว แต่ถ้าเป็นขนมชั้น กลิ่นนี่คือ
อื้อฮือ
นั่นแหละ
กลิ่นฟุ้ง เป็นกลิ่นคาวแบบไหนครับพี่
กลิ่นคาวน้ำแดงเลย
อาครับ
กลิ่นคาวน้ำแดงเลย มัน
คือเหมือนแบบว่า
ที่ได้ยิน
เราปักธูปไปครับ
เท่าที่ได้ยินมาก็คือว่า ศาลเนี่ย มันเกิดเหตุเพราะว่า มี นักศึกษามัธยมปลาย
ครับ
เขา นั่งรถเมล์ ออกมาจากโรงเรียน แล้ว มา พักรอ
ครับ
รถเมล์ที่จะไป ที่บ้านเขาอีกสายนึงเนี่ย เขามารอตรงนี้แต่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ถนนเส้นนี้ มันมีการซ่อมบำรุงแล้วก็ เรียกว่าถนนมันไม่เรียบร้อย ถนนมันยังสร้างไม่เสร็จดี
ครับ
วันนั้นน้องผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็มายืนรออยู่ ซึ่งไอ้ ป้ายรถเมล์เนี่ย ตอนนั้นน่ะมันก็มีแค่ ลักษณะเหมือน ลักษณะเหมือนโครงไม้ไผ่ แล้วก็มีเป็นมุงจากอยู่ข้างบน
ครับ
แต่วันที่เกิดเหตุ
ครับ
แม่ค้าขายกระถางต้นไม้แล้วก็ ตัวพี่สาวที่เขาขายดอกไม้แล้วพวกเนี้ย ขายต้นไม้แล้วเนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังนะว่า วันที่เกิดเหตุก็คือว่าวันนั้นน่ะ ฝนมันก็ลงพรำๆนี่แหละ แล้ว น้องผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เขามายืนอยู่ริมฟุตบาท แต่ไอตัวฟุตบาทเนี่ยมันยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
แล้วถนนข้างหน้า
ครับ
ไอ้ตรงป้ายรถเมล์เนี่ย มันก็เป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
มันก็เด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเขย่าซ้ายเขย่าขวาแต่มันดันมีกระบะคันหนึ่งเนี่ย ที่มันขับมาค่อนข้างเร็วพอสมควร แล้ว มัน มาจังหวะในช่วงตรงเนี้ย
ครับ
มันทำให้ คุมรถไม่อยู่เพราะว่า
อืม
รถข้างหน้าเนี่ย มันเป็นรถขนดินเพื่อที่จะเอาดินเนี่ยไปถมในหมู่บ้าน
ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้รถคันเนี้ยไอ้รถขนดินคันเนี้ย มันเบรกพอมันเบรกปุ๊บไอ้รถกระบะคันนี้ที่ตามมา
ครับ
มันเบรกไม่ทัน ทำให้เสียหลักจังหวะเสียหลักมันทำตอนที่เสียหลักเนี่ยคือมันตกหลุมด้านซ้ายล้อเนี่ยตกหลุมด้านซ้ายแต่ล้อหน้าด้านขวาเนี่ยมันไป
ครับ
เจอกับ เนินของอีกหลุมนึงอ่ะ ทำให้รถมัน
ครับ
ฉลับมาพอฉลับเสร็จปุ๊บมันก็ เสยเข้าไปที่ตัวน้องคนนี้แล้วก็ ลากตัวน้องคนเนี้ยเข้าไปอัด
ครับ
กำแพง
เออ ครับ
แล้ว ทำให้ หัวของน้อง หลุด แล้วมา
โอ้
เกยอยู่บนฝากระโปรง
ครับ
แล้วส่วนท่อนล่าง ร่างกายของน้อง ก็อยู่ข้างล่างแต่ไอ้ส่วนลำตัวเนี่ยติดอยู่กับกำแพง ซึ่งเจ้าของรถเห็นอย่างนั้นนะเห็นว่าหัวคนนะมันอยู่บนฝากระโปรงรถตัวเอง
ครับ
ก็แหกปากโวยวายแล้วก็แบบ เรียกว่าเสียจริตบ้าบอไปเลย
ครับ
นี่คือ เหตุการณ์ที่ พี่น้องฝาแฝดที่ขายกระถางต้นไม้กับ คนพี่เขาขายต้นไม้เนี่ยเขาเล่าให้ผมฟัง
ครับ
จึงเป็นที่มาของการตั้งศาลตรงนี้
อื้อฮื
และทุกวันนี้ศาลนั้นน่ะ
อ
ถูกย้ายไปอยู่ด้านหลังของป้ายรถเมล์
ครับ
เนี่ยคือเรื่องที่ผมอยากไปเล่าใน
อ๋อ
The Ghost แต่ถูกปฏิเสธไปไง
อืม เหตุผลเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจ
อืม ครับ
แต่นานแล้วนานนานนานมากแล้ว
แต่ ผมว่าเรื่องราวมัน
ผมก็ถือว่า ผมถือว่า เราอาจไม่มีโชคชะตาณตรงนั้น ก็ถือว่าปล่อยผ่านไป
อืม มันเจาะจงอาจจะเพราะเจาะจงสถานที่ไหมแต่ก็
ผมไม่ได้เอ่ยจังหวัดไง
นั่นแหละ
แต่ถ้า
อาจจะมีครับ
เขาเรียกอะถ้าคนเห็นสถานที่ปุ๊บ
อาจจะรู้เลย
แล้วเอาขึ้นจอ
ครับ
ใช่
อาจจะเป็นเหตุผลนั้น
ผมสามารถเชื่อได้เลยนะว่า ทั่วประเทศไทย
มันแค่
ไม่มีป้ายรถเมล์ไหนที่มีศาลเพียงตา ปักอยู่กลางป้าย
แน่นอน แน่นอน
รถเมล์
ถ้าเห็นก็คือรู้เลยครับ
ใช่ นั่นแหละผมก็ช่างเขา
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้น
นั่นแหละก็ปล่อยผ่านไป
แล้วมันเป็นเนื้อเรื่องหลักที่เราต้องเล่าด้วยอะครับมันเลี่ยงไม่ได้เลย
ถูกครับ ผมก็เลยปล่อยผ่านไปแล้วกัน
อืม ก็เป็นเรื่องราว
ถือว่าเราไม่
สั้นๆที่
มีวาสนาต่อกัน
อืมมันไม่แน่ ผมว่าเรื่องราวพี่เยอะเนี่ยบางทีเรื่องราว อย่างที่พี่เล่าให้ผมฟัง
แต่ถือว่าวันนี้โชคดีนะที่ได้ มาคุยกับ อีกคนหนึ่งที่เป็นตำนาน
ครับ
The Ghost
โอ้ไม่ไม่ครับ ผมเรื่องผมไม่ค่อยดังเท่าไรหรอกก็มีคนฟังอยู่บ้างอะครับ <chuckles>
แต่เรื่องที่ผมไปเล่าในบ้านแดง
ครับ
ขอบอกเลยยอดฟังผมไม่ถึงหลักหมื่น อย่าว่าแต่หลักหมื่นเลยแค่หลักพันนี่ก็ดีใจตาย
อืม มันอาจจะเป็น
ดีใจตายตายแล้ว
มันอยู่ที่พื้นที่ครับถ้าเกิดพี่มีโอกาสได้เล่าในรายการพี่แจ็คอาจจะ มีผู้ฟังที่ฟังเยอะก็ได้ครับ เพราะผมฟังจากสไตล์การเล่าของพี่น่ะ เล่าดีนะครับผมเล่าดีมากด้วย
มีอยู่สองเรื่อง ที่ผมอยากนั่งจับเข่าคุยกับพี่แจ็คและเล่าให้ฟัง
ครับ
หนึ่งเรื่องที่ดิน15ไร่
อือฮึ
สอง เรื่องของหญิง ซึ่งสองเรื่องนี้เป็นอะไรที่ผม
เอาจริง
จำไม่เคยลืม
ครับผมแนะนำครับผมรอฟังพี่เลย <chuckles> คือเอาจริงนะผมก็เป็นคนชอบฟังเรื่องผีอะถามว่าเชื่อเรื่องผีไหมก็เชื่อแต่ถามว่าไม่ได้กลัวมากนะแต่ชอบฟังครับนึกภาพตามแล้วมันตื่นเต้นดี
แต่ผมมันเป็นคนเห็นไง
อืม ผมอะได้ยินนะแต่ไม่เห็นไงเกิดมาไม่เคยเห็นเลย แต่ผมอะได้ยินนะ
การที่จะมาเห็นอะไรแบบนี้ถามว่าสนุกไหมสนุก มันไม่สนุก
อืม อืมผมเข้าใจอยู่ก่อนที่ผมจะได้ยินอะไรแบบนี้มันก็ไม่สนุกครับ
บอกเลยมันไม่สนุก ไม่สนุกเลยครับ
ครับ
แล้ว อย่างเมื่อ ประมาณ5 ปีที่แล้ว ผม เสียแม่
อืม
ซึ่ง แม่คนเนี้ย ผมนับถือว่าท่านเป็นแม่
ครับ ครับ
เคารพนับถือเหมือนแม่แต่จริงๆแล้วท่านคือ พี่สาวของแม่ผม แต่ผมก็เคารพท่านเหมือนแม่
อ๋อ ครับ
ซึ่งก่อนวันที่ท่านจะเสีย ผม ด้วยความที่เราเหนื่อยเราเพลียกับงานเนาะกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บนอน
ครับ
ก็แบบ จะหลับแล้วก็เพลียด้วย ก็มีเสียงที่เราคุ้นเคย
ครับ
ทุ้มๆนุ่มๆ ไอ้หนู หนูเอ้ย
อืม ครับ
เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะลูก
อ๋อ
ไอ้เราก็แบบงัวเงียสลึมสลือมาตะแคงตัวแบบแม่แม่จะไปไหน
ครับ
ไอ้หนูเอ็งฟังแม่ให้ดีนะ แม่จะไปแล้วนะลูก แล้วเขาก็เสียงนั้นก็ค่อยๆหายค่อยๆหายค่อยๆหายออกไป จนแบบ
ครับ
อะไรของเขาวะ ผ่านมาอีกวัน ไอตอนที่ผม กำลังแพ็คสินค้าขึ้นบนรถเพื่อที่จะไปส่งลูกค้า
ครับ
ไอ้หนู แม่ไม่ไหวแล้วนะลูก
ครับ
เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะ
ครับ
ผมก็ อะไรวะ คิดว่าเราคงคิดเรื่องงานเยอะ
ครับ
คงจะแบบประสาทคิดมากไป
ครับ
ไปส่งงานลูกค้าเสร็จปุ๊บ ตกตอนเย็น เฮียโทรมา ก็คือพี่ชาย
ครับ
เรียกผม อ้วน
ครับ
อ้วนมึงฟังเฮียดีๆนะ ทำไมเฮียมีปัญหาอะไร หรือใครมาหาเรื่องเฮียบอก เดี๋ยวผมจัดลูกน้องไปเลย
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นคนหาบ ด้วยความที่ว่าเราแบบเฮ้ยใครจะมาหาเรื่อง พี่น้องกูไม่ได้
ครับ
แม้กระทั่งเพื่อน หรือว่า น้องๆ ที่รู้จักกัน
ครับ
ไม่ได้ เฮียบอกว่า อ้วนมึงฟังดีๆนะ
ครับ
แม่ไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
ผมก็เลยถามว่าเฮีย มันยังไง มึงจำได้ไหมอ้วน ย้อนกลับไป เฮียเคยบอกเลยใช่ไหมว่า แม่ลื่นล้มในห้องน้ำใช่เฮียแล้วมันยังไง
ครับ
วันเนี้ยแม่ลื่นล้มอีกรอบหนึ่ง แล้วมันยังไงเฮียว่ามาเลยยาวๆ เฮียบอกว่าวันเนี้ยแม่ลื่นล้ม แล้วก็ พาแม่เข้าโรงพยาบาล
ครับ
แล้วปรากฏว่า หมอตรวจสอบแล้วปรากฏว่า เส้นเลือดเส้นน้ำแดงในสมอง
ครับ
ซึ่งเป็นเส้นหลัก แตก
อืม
แล้วก็มีอาการกะโหลกร้าว
ครับ
รวมถึงหมอนรองกระดูก แตก
ครับ
เส้นประสาท ตรง หมอนรองกระดูกขาด
ครับ
แล้วก็ เรียกว่า ระบบปอดของแม่ไม่ทำงาน
ครับ
ตอนนี้ อ้วนมึงฟังดีๆนะ แม่เสียแล้ว
ครับ
ผมนี่แบบ เฮียพูดเล่นใช่ไหม
ครับ
กูไม่ได้พูดเล่น เดี๋ยวเฮียไปจัดการเรื่องแม่ก่อนแล้วกัน แกวางสายปุ๊บ
ครับ
ผมได้ยินเสียง พูดข้างหูเลย หนูเอ้ย แม่จะไปแล้วนะลูก
ครับ
ผมนี่แบบ ลูกค้าคือกูไม่อยากไปส่งงานให้มึงแล้ว
ครับ
คือตอนนั้นแบบนั่งน้ำตาไหลเลย นั่งพับเพียบน้ำตาไหลเลย
ครับ
เป็นอะไรที่แบบ
โอ้
ผมพยายามที่จะ ฝืน พยายามที่จะฝืนเพื่อที่จะไปส่งงานให้ลูกค้า
ครับ
แต่มันไปไม่ไหว ลูกน้องมาถามว่าเฮีย เฮียไหวไหม
ครับ
ผมบอกว่า เออ กูจะพยายามฝืนไปส่งลูกค้าให้ได้
ครับ
ผมก็ หลังจากที่แพ็คของเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วไปส่งลูกค้า
ครับ
ไปส่งลูกค้าเสร็จปุ๊บ ตอนขากลับ ผมก็ได้ยินเสียงแม่ หนูเอ้ยเอ็งขับระวังนะลูก
ครับ
อีกไม่เท่าไหร่จะถึงโรงงานแล้วแต่เอ็งต้องระวังนะ
ครับ
เอ็งระวังรถเล็กนะลูก
ครับ
ผมไม่ตอบไม่หือไม่อืออะไรเลยผมพยายามขับให้ดีที่สุด ขับมาถึงโรงงาน
ครับ
เฮียโทรมาอีก อ้วน อ้วนมึงอยู่ไหน
ครับ
ผมบอกเฮียผมเพิ่งถึงโรงงาน
ฮะ
เอ็งมาที่วัดนี้ได้ไหม
ครับ
ได้เฮีย ผมเอารถใหญ่เก็บเสร็จปุ๊บผมขี่มอเตอร์ไซค์ไป กำลังจะเลี้ยวเข้าตรงประตูวัด
ครับ
ผมเห็นแม่
อืม
บอกว่า หนู แม่อยู่ทางนี้ลูก
ครับ
เอ็งตามแม่มานะ แม่อยู่ศาลานี้
ครับ
ผมก็ขับไป ขับไป ขับไปถึงศาลา แล้วผมก็
ครับ
เห็นแม่ อยู่ในบ้านหลังสุดท้าย
ครับ โอ้
แล้วก็เห็นว่า เฮียเขายืนอยู่
ฮะ
ผมเดินไปกำมือแก
ครับ
บอกว่าเฮีย เฮียไหวไหม แกถามกลับมาว่า
ครับ
แล้วมึงอะไหวไหม
ครับ
ผมตอบทั้งน้ำตาเลย
ครับ
ผมพยายามไหวเฮีย เฮียบอกว่ามึงรู้ไหม ก่อนแม่ จะหลับ แม่บอกว่า
ครับ
ฝากดูแลน้องด้วยนะ
ครับ
อย่าทิ้งน้องนะ ก็คือหมายถึงว่าให้เฮีย ดูแลผม
ครับ
ซึ่งผมรู้อยู่แล้ว
อืม
ว่าผมกับเฮียเราไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ถามว่าการที่เราเห็นอะไรแบบนี้มันไม่สนุกเลย
ครับผมเข้าใจพี่เลยคือจริงๆ
จริงๆ
พ่อผมอะ เหตุการณ์เดียวกันกับแม่พี่เลยนะเพิ่งเสียไปเมื่อ8 เดือนที่ผ่านมานี่แหละ ผมเข้าใจเลย
ขณะที่เราเนี่ยคือภาพทุกอย่างมันย้อนกลับมาไง
ครับ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่
ไม่เป็นไรเลยผม
มันเกิดอาการแบบนี้
ต้องขอโทษพี่ที่ให้เล่ามากกว่าครับ <sighs>
ผมถึงบอกแล้วว่าการที่เป็นคนที่เห็นอะไรแบบนี้มันไม่สนุก
ครับ
ยิ่งถ้ามันเกิดขึ้น
ของคน
กับญาติของเราเองเนี่ยมันไม่สนุกเลย
ครับ แล้ว แน่นอนว่าเราไม่สามารถเลี่ยงได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้
ถูก
แล้วมันถ้าเราเห็นสิ่งพวกเนี้ยที่มันนอกเหนือจากมนุษย์อะ แล้วพอเขาจากไปแล้วเราต้องมาเห็นมันซ้ำๆผมเข้าใจดี
และยิ่งถ้าเป็นคนในครอบครัวอย่างแม่ พอมาเรียก
ครับ
หนู แม่อยู่ตรงนี้ลูก
ครับ
หนูแม่อยู่ศาลานี้ลูก
อืม
แล้ว เราต้องมาเห็นแม่ อยู่ในบ้านหลังสุดท้าย โดยที่มีสายสิญจน์มัดมืออยู่อะ
<sighs> เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยาก จะให้เกิดและเราต้องมาเห็น ที่มากกว่าคนอื่น
แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกไง
ผมก็
ก่อนหน้านั้นก็มีพี่ชายอีกคนทางฝั่งแม่
ครับ ครับ
เขาก็เสีย เขาก็มาเรียก
อืม <sighs>
ผมไอ้หมู กูจะไปแล้วนะ
ครับ
มึงอยู่ไหน มึงต้องส่งกูได้ไหม
ครับ อืม แล้วทุกวันนี้พี่ยังเห็นอยู่ใช่ไหม
ต้องบอกว่าผมไม่อยากเห็นดีกว่า
<sighs> แล้ว ได้แบบหาทางแก้บ้างไหมครับหรือว่ามันแก้ไม่ได้แล้ว
แก้ไม่ได้เพราะว่าผมเคย เสียชีวิตไปแล้วประมาณ3 ชั่วโมง
อืม อะ ถ้าพูดอย่างนี้ผมเข้าใจแล้วแก้ไม่ได้แน่นอน ครับ
ผมเคยเสียไปแล้ว3 ชั่วโมง แล้วถูกเทียดไล่ให้กลับมา
<sighs> วันนี้
เทียดชี้หน้าผม
ครับ
มึง มาทำไมที่นี่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึงมึงกลับไปมึงกลับไปมึงกลับไป
ครับผม
แล้วแกก็เอา
นั่นแหละ จุดเริ่มต้น
เขาเรียกอะไรไม้เท้าที่แกถืออยู่
ครับ
กระทุ้งไปที่พื้นซึ่งเสียงมันดังมากดังแบบ ยิ่งกว่า เราไป อยู่ในศาลาวัดแล้วมีคนเอา กระโถนเขวี้ยงลงพื้นมันดังกว่านั้นอีก
ครับ มันเสียงก้อง
มันก้องมันดัง
ครับ
มันปัง
อืมครับ
แล้วก็ ไปมึงกลับไปไม่ใช่ที่ของมึง
อืม
นั่นคือเสียงของเพี้ยที่เขาตะเพิดไล่ผมกลับ
อืม
พอกลับมาแล้วผมก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้ไง
<sighs> เอาจริงๆนะผมว่า มันคือบางมันคือภารกิจเรามันยังไม่จบอะผมมองอย่างนี้ดีกว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้อง ผมเข้าใจแหละว่า อะเรากลับมาแล้วมันคงเจอเรื่องที่ไม่เหมือนเดิมแน่ เราคงจะไม่ได้เจอเรื่องดีๆแน่นอนแหละ แต่ ผมว่าหลายๆเรื่องอะมันก็ไม่ได้แย่เสมอไป ผมยกตัวอย่างเช่นเฮียของพี่อะครับ ก็เป็นเฮียที่ดีคนหนึ่งเลย
แล้วในตระกูลผมนะ
ครับ
ดันเป็นผมคนเดียว เป็นเด็กผู้ชายคนเดียว
ครับ
ที่ ดวงชะตา ต้อง ผูก กับ สิ่งพืชเพื่อที่จะ สักอักขระตั้งแต่ตอนประถม
อา
จนกระทั่งพอออกจากโรงเรียนมาตอนมัธยมก็โดน ลงอักขระน้ำหมึก มากกว่าชาวบ้านเขา
ครับ
โดนลงอักขระน้ำมัน ทั้งตัว
ครับ อา
แล้วหมึกตอนนี้ก็ยังไม่ครบ
ครับ ตอนนี้ยังไม่ครบ
ถูกครับ
อืม
ซึ่งผมมีระยะเวลาอีกประมาณ6 ปี
คือยังไง
ภายในระยะเวลา6 ปีเนี่ยผมต้องหา เวลาเข้าตำหนัก ไปทำให้ครบ ถ้าไม่ครบ หัวผมหลุดออกจากตัวแน่
อืม ต้องหาเวลาไปแล้วนะครับ ผมว่าเรื่องนี้บางทีมันอาจไม่ใช่
ซึ่งเลข6มันเป็นเลขที่ ไม่ได้ถูกโฉลกกับผมเลยสำหรับใครบางคนก็คือ เบญจเพส
ครับ
15 25 35 45
ลงท้ายด้วย5
55แต่ของผมคือ16
ครับ
26 36 46
อืม
อะไรก็แล้วแต่ช่วงอายุของผมถ้าลงท้ายด้วยเลข6คือ ผมโดนแน่ๆ
แสดงว่าตอนนี้พี่ก็อยู่เลข10 10ไหนสัก10หนึ่ง
ก็ที่เพิ่งผ่านมาก็คือ
<sighs>
ครบรอบ วัน ของรัชกาล ที่9นั่นเท่ากับว่าวันนั้นผมเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ข้อมือผม หัก แล้วต้องใส่เหล็กณทุกๆวันนี้
อ๋อ ครับ โอ้โห ชีวิตพี่นี่แบบ <sighs> วันนี้ผมก็ ขอบคุณพี่มากแล้วก็รบกวนพี่แค่นี้แหละ คือพี่ก็ โอ้โหทนเล่าให้ผมตั้งหลายเรื่องนะผมขอบคุณพี่จริงๆคือผมไม่รู้เลยว่าเรื่องสุดท้ายมันจะจบลงแบบนี้ถ้ารู้ก็ ไม่อยากให้พี่เล่าสักเท่าไหร่เลย
ไม่เป็นไรครับถือว่าเรามาเม้าท์มอยคุยกัน
ครับผม